นะคะสักลายมือไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอะครับ เพราะว่าแฟนสักไปปุ๊บนี่ถูกหวยอ่าแสนกว่าเลยครับ
กี่แสนนะคะ
แสนประมาณแสนสองครับ
แสนสองก็ฟาดเข้ามานะจ๊ะเออนะพี่เขาถูกหวยมันเป็นเรียกว่าโชคโชคจากลูก
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ ได้ถูกลอตเตอถูกซื้อลอตเตอรี่แต่เอาเลขลอตเตอรี่ไปตัดซื้อสามตัว
ไป ใช่ครับ
ถูกสามตัวตรง
แล้วก็ถูกสองตัวด้วยครับ
สองตัวด้วย
ครับใช่ครับ
แต่ลอตเตอรี่ไม่ถูก
ลอตเตอรี่ไม่ถูกเพราะเลขมันสลับกันสอง
อ่ะนะ นะจ๊ะ
มันออกสี่เอ่อสี่สองสองแต่
สี่สองสอง
ลอตเตอรี่มันสองสองสี่
สองแต่พี่เล่นหกกลับ
ครับ ครับเอามา
นะคะเล่นหวยเนี่ยมันไม่ใช่เล่นง่ายนะคะพี่ต้องกลับให้หมดครบทุกกลับเดี๋ยวจะเสียดายนะคะหกกลับบนนะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่ได้เจอกันก็ดีใจเนาะถูกเงิน
ครับ ครับ
แล้วใครแนะนำให้มาสักลายมือคะ
อ๋อพี่พี่สาวแฟนนะครับพี่สาวเขาอยู่ที่เพชรบุรีอะครับเขา
พี่สาวอยู่เพชรบุรี
ครับ
มาสักไปแล้ว
ครับเขาเขาสักที่เพชรบุรีครับแล้วก็ก็คุยกัน
อ่าฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าเขาจะมาที่รังสิตก็เลยแนะนำมาที่นี่ครับ
อ่าฮะแล้วเขาดีไหม
ดีครับงานเขาปังเลยครับ
อ๋อแสดงว่าบ้านนี้รักกันจริงส่งเรื่องราวดีๆให้แล้วแล้วเขาดีใจไหมที่บอกว่าน้องสักไปแล้วแล้วถูกหวยด้วย
ใช่ครับ โอ้ดีใจครับเมื่อเมื่อสองวันก็เขาก็มาครับมามามาเที่ยวหาที่
อ่าฮะ
รังสิตเนี่ยครับ
ก็ดีทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ใช่ครับแล้วก็แนะนำกันมาอีก
นะคะวันนี้เข้ามากันหลายคนนะคะ
หลายคนเลยครับ <chuckles>
ก็จริงๆตรงเนี้ยหลายคนอาจจะยังไม่เชื่อก็อาศัยเห็นความการเปลี่ยนแปลงของคนรอบข้าง
ใช่ครับ
แสนกว่าก็ทำอะไรได้เยอะเลยเนาะ
ได้เยอะเลยครับ
หายเหนื่อยเลย
ช่วงนี้กำลังแย่ๆแย่ๆกับโควิดอยู่ครับ
กำลังแย่ๆเนาะโควิดมันค้าขายลำบากหรือว่าเงินติดติดขัดขัดนะคะ
ครับ
บางครั้งอาจจะเป็นเงินก้อนเล็กๆที่ช่วยแล้ววันนั้นสักชุดไหนไปคะ
อ๋อวันนั้นสักแค่ชุดแรกไปครับ
ถุงเงินเองนะคะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้มาเติม
จริงๆเราสักชุดไหนก็ได้เลือกเองได้
ครับ ครับ
น้องปลาไม่ได้บังคับ
ครับ
สักตามกำลังของเราแต่บางทีพี่เขามีบุญดีเขาเรียกว่าทำบุญไว้เยอะ
ครับ ครับ ครับ
เวลามันถึงจุดอะไรที่ว่าสัมพันธ์กันมันก็ไปดังป๊าดเลยนะคะ
ครับครับ
นะคะก็ลองดูนะคะขอให้พี่โชคดีนะคะ
ครับผมครับขอบคุณครับ